นี่ค่ะ
กินธรรมดา
ตอนนี้คุณหมอมาแล้วนะคะมาถึงแล้ว ก็ใส่น้ำเกลือนะคะตอนนี้โอ้เร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็หายแล้วบ่อเพชรคุณหมอมาแล้ว
อย่าโยกอย่าโยกลูกอย่าโยกอย่าโยกนิ่ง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 
ตอนนั้นไม่เห็นโยกเลย
<laughs> มีแรงแล้วไงมีแรงแล้ว มีแรงโยกแล้วค่ะตอนนี้แม่แม่ค่ะ
มีแรงอย่าบ่จะโยก
มีแรงแล้ว ได้น้ำเกลือหนึ่งกระปุกแล้วนะคะ โอ้เร็วมากเยอะต้องใส่เยอะเลยแหละเพราะช้างตัวใหญ่ <laughs> คุณหมอสิฮักบอบัดทีนี้
ต้องไปจับตรงนั้นไว้
จับไว้จับไว้ให้ป้าไปจับไว้ให้หมออ่ะ
มันอยู่ตกเนียงอยู่ตกชนิดไอ้โมได้ โยกเเนี่ย
เออมืด โอ้ยเหนื่อยเตอ
มันอยู่อ่ะนะเนาะไม่ได้ไม่ได้โยกเนาะ
ได้แล้วได้แล้วไม่เป็นไร ก็ตามด้วยกระปุกที่สองนะคะคุณหมอก็ให้ แก้ปวดนะคะให้แก้ปวดเนาะนะคะแล้วก็เป็น ฆ่าเชื้อนะคะ แก้อักเสบเนาะเมื่อเช้าก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแม่บ่อเพชรกันด้วยนะคะแม่แม่ค่ะดูลูกก็กินนมไม่ยอมนอนเลยนะคะวันนี้เป็นห่วงคุณแม่มาก
ไม่นอนเลย
บ่อบุญเป็นห่วงแม่มากๆเลยไม่ยอมหลับยอมนอนเลย กี้อุ้ยกระหำกระหำเจ็บหมดกี่ยะ
นะ
อ่ะตูตูเนี่ย
มองโจ๊กเชียร์ติดนะ น้ำเกลือนะเลยเจ็บปาก เอายาของหอมชุบนุ่มๆเช็ดเอาเลือดทอดกับเค้นเลยนะแมลงมันตอมด้วย
แล้วก็หมดผิวเสร็จปุ๊บ AR เดียว AR
เอ๊ะใน วันพระเอ๊ะมืดกันเลยนะ
จ้า โมนะนังโตน้อง กดไว้ลิ้น ซีเตเอาไว้ห้ามืด ตอนนี้คุณหมอก็ ตรวจผลเลือดแล้วนะคะผลเลือดออกมาว่าติดเชื้อ หนักมากนะคะคุณแม่คะติดเชื้อตั้งแต่ นานแล้วน่าจะตั้งแต่คลอดเลยเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นจาก ช่องคลอดนะคะที่ ล้างแผล ไม่ถูกวิธีนะคะ คุณหมอออกไปเอายาอีกนะคะเดี๋ยวคุณหมอมานะ คุณหมอมานะคะ
ยังไงกลิ่น
จะให้ฮะเนาะ
หนู เต็มมือกับมือสั้นอยู่
โอ้ยลุงพิงแล้วเด้อลุง
ในที่พิงแล้ว
ลุงพิงแล้วลุงขยับไปพิงแล้วพิงแล้ว
พิงเต้า มีไม้ เลยเว้ย เอ้ยพิงเต้า เพราะว่าปกติแล้วน้องจะล้มตัวนอนไงเมื่อกี้ หลายครั้งแล้วนะ เคยจะนะเออโอ้ยไปเอ๊ะใช่เนาะเคยจะนะ
อมกัดอ้อยกลอยก็ได้อมกัดอ้อยไฟเจียมบ้านเต้
นั่นเคยจะนะหนู
ด่าอ้อยตุดันไปเอง
โอ้โอ้ไปเอ๊ะข้างลือนะ เอาเชือกสีชมพูนี่ตัด นี่คุณนาย
โอ้
แต่ว่าอมยิ้ม
นี่อ้อยอมอิ่มจุยนี่
อมยิ้มแต่ว่า หนูอยู่ดะบันโมตร ดูลูกสาวก็
เอามีดมาตัดเชือกหน่อยเร็ว
กันไกลลุงกันไกลมีอยู่
เยอะเลยก็นิ้วหน่อย ลื่นเยีย มัดให้ คุณแม่พิง
จะน้อยอมจะเฮ้ย คุณแม่จะพิงนะคะโอ้ดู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 จะพิงมาแต่ละทีหนู ตัวใหญ่ด้วย
เหนื่อยจังเลยค่ะขอให้หายไวๆนะคะแม่บอกเพชรนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ
อันนี้ถึงอยู่โจกับน้องนี่คนนี้
ปากคุณโมเด้อ
เกลือเหรอคะใช่ค่ะเขาน้ำเกลือเขากระปุกที่2แล้วนะคะ คุณหมอเปลี่ยนกระปุกที่2แล้วนะคะเพราะว่าน้องเพลียและเหนื่อยมากนะคะ รอคุณหมอ
เออเอา
ล้มลุกล้มลุกนอน
นางผูกเชือกทางนู้นมาให้แม่จับ
ลูกสาว
ไม้
รั้วคอกก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ค่ะคุณแม่จ๋า ยังไม่ได้ทำคอกเหล็กเลยนะ
ก็มาเป็นกำลังใจให้แม่บอเพชรกันด้วยนะคะแม่แม่คะ ตอนนี้ก็ ลินเอาอันนั้นลงให้หมอแน่นั่นกระปุกน้ำเกลือนั่น
มีตู้เย็นไหม
มีค่ะคุณหมอ นางเอาอันนี้ไปแช่ตู้เย็นให้หมอหน่อย ผลเลือดบ่ค่ะ อ๋อเลือด แช่กับของกินได้ไหม
มีน้ำแข็งไหม
มีน้ำแข็งไหม
ไปซื้อน้ำแข็งมาเหรอ
ออกไปซื้อน้ำแข็งมาให้หมอ เดี๋ยวให้คุณตาไปซื้อให้อยู่ค่ะ คุณตากำลังไปซื้อน้ำแข็งอยู่นะคะ ไปซื้อน้ำแข็งมา อีหนอเร็วซ้ำไหนกับซ้ำนั่นแหละ
ใครมีเวลาสักนิดให้ไปหาหญ้าแปลกๆตาม เป๋าตังไหม ทางบ้างต้นไผ่บ้างต้นกล้วยใบขนุน
ดูเจ้าตัวเล็กก็พิงเคยกินไปเอกเต้าหนู
หลายๆอย่างนะคะ
ได้พิงนะได้พิงไม้นะคะ ตอนนี้ก็กระปุกที่2แล้วนะคะแม่ๆคะน้ำเกลือเนาะนะคะ ตอนนี้หมอนัดกลับไปเอายาอีกตัวนะคะพอดี
ให้คุณแม่บอกเพชรกันนะคะ
เอายามาไม่ครบนะคะ
ดูน้องบ่อบุญก็ยืนให้กำลังใจแม่นะคะอยู่ใต้ท้องแม่
บ่อบุญบอกแม่สู้ๆ <laughs> แม่หายไวๆนะ
อะไรคะที่หางน้องก็คือ
บอก
มัดผ้าไว้นะคะ มัดผ้าไว้ไม่ให้น้อง
แม่หายไวๆนะจ๊ะ
หาง
บ่อบุญให้กำลังใจคุณแม่ไม่ห่างเลย
ช้างมันแข็งเนาะมันจะตีน้อง
ไม่นอนกลางวันเลยนะคะ
ช่วงคลอดนะคะ
วันนี้ ไม่ยอมพักผ่อนเลยค่ะยืนให้กำลังใจแม่
ผ้ามัดไว้ ตรงหางช้างของ
ไม่ห่างจากคุณแม่เลยเนาะด้วยความรักความผูกพันนะคะนี่แหละ
แม่ บอกเพชรมันจะแข็งค่ะแม่จ๋าต้องพันไว้ไม่ให้แข็ง
เป็นความรักของน้องช้างนะคะ
ไหลตลอดนะคะ
โอ้ยดูการแสดงออกของน้อง คือยืนไม่ห่างแม่เลยนะคะ ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยวันนี้
แต่น้องคิดว่า
ลุ้นสุดตัว
หางปลาที่ขับออกมาปกติหลังคลอดค่ะ น้องก็โยกโยกร่าเริง
ลุ้นมากลุ้นมาก
เพิ่งจะมาซึมซึมค่ะใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าติดเชื้อมาหลายวันแล้วบอกนะถ้าไม่ติดเชื้อมามันเลย
ฮะ ติดเชื้อมาหลายวันแล้ว ติดเชื้ออย่างแรง
ติดเชื้ออย่างแรง
ก็น่าจะประมาณนั่นแหละตามที่เขาคลอดมานั่นแหละ
แต่ติดตั้งแต่นู่นเลยเนาะ
ใช่
น่าจะติดตั้งแต่คลอดแล้ว ใช่ไหม
เน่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 
แรงนะคะแม่
สู้สู้
สู้สู้สู้
พ่อควานบอก
กระปุกที่สองแล้ว
พ่อควานบอกบ่อบุญบ่อเพชรว่าสู้สู้ บ่อเพชรก็สู้สู้นะพ่อควานก็สู้สู้เหมือนกัน
แม่เลยใช่ค่ะยืนไม่ห่างแม่เลย
คุณหมอมาแล้ว เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ
ปูนหางจำเจ๊จำเจ๊
อุ้มระวังเด้อพนิกอันนี้พองได้หนูนี่คลายไปเอกโมสกอตโกนนะ
อ๋อ
ไปเล่นหวะ
สงสารน้องช้าง
เรื่องที่มันมีบ่ มีมันมี
ตอนนี้น้องยอมกินอะไรไหมคะไม่ยอมกินอะไรเลยนะคะแม่แม่จ๋า น้องไม่กินอะไรเลย
ตอนนี้น้ำเกลือ2กระปุกแล้วนะคะ แม่แม่คะมาเป็นกำลังใจให้แม่บ่อเพชรกันด้วยนะคะ
เอาไปตั้งไว้ที่เดิมอะไร แม่แม่จ๋าอาการแบบนี้เกิดภายในไม่มีใครเห็น
อะไรนะ
แม่บอกก็
ฝากเป็นกำลังใจให้แม่บ่อเพชรกันด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้แม่บ่อเพชรกันด้วยค่ะ
แม่ห่วงแม่ห่วงมาอยู่ใกล้อยู่ใกล้แม่แล้วบอก
กลัวคุณแม่วิ่งตามลูกนะคะ ก็เลย
เพราะว่าแม่เป็นห่วงลูกต้องอยู่ใกล้ๆแม่นะ
ต้องให้ตัวเล็กอยู่ใกล้ๆแม่ตลอดนะคะ เพราะคุณแม่ก็ติดลูกเหมือนกันเนาะ
ถ้าห่างแม่ไม่ได้นะคะแม่บอกเพชรเป็นห่วงลูกด้วยนะคะ ต้องให้ลูกอยู่ใกล้ๆ
ก็ติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะแม่ๆคะก็น่าจะ ตั้งแต่คลอดมานั่นแหละเนาะ นะคะ
เพราะว่าไม่ได้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกมั้งป้าให้เขาวิ่งเล่นไป
แม่เขาจะดิ้น
แม่เขาห่วง
เหรอ
เอาลูกไกล
ให้ยุบยุบจำ
ถ้าลูกไปไกลนะแม่จะห่วงจะ ร้อง
ไม่อยู่เนาะ
ลุงลองให้เขานี่ดูเขาจะห่วงไหม ลองให้ไปดู ถ้าเขายังไงเราก็ค่อยดันลูกเขากลับมาเขาไม่ไปหรอกเขาก็คิดถึงแม่เขาเหมือนกัน เขาก็แค่อยากเดินวนไปวนมาเฉยๆ
มา
ห้าวห้าวนิ่งห้าวนิ่งโอ้โอ้โอ้
ถอยถอย
พิงพิง
พิงไว้ลูกพิงพิง
ห้าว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 
เล่นดินเล่นดินเล่นดิน
เล่นเล่นไปเฉย
ใส่เข้าไปชอบด้วย
ขอให้น้ำเกลือหมด
โยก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 
ไม่รู้จะกี่กระปุกนี่หมอ
ก็ใส่ไปเรื่อยๆก่อน
หมอเรื่อยๆไปก่อนเนาะ
<laughs> 4 6 8 10ระยะดับหน่อยอมประมาณ10นู่นแหละ ประมาณ10กระปุกนั่นแหละ ก็มาเป็นกำลังใจให้แม่บ่อเพชรกันด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แม่บ่อเพชรและครอบครัวกันด้วยนะคะ
เนี่ยมาอยู่คนกำไรนี่มีกระตรอง
สวัสดีจ้า